มาเล่นนำคุณยาย สวัสดี กะหล่ำคืองามแท้ยาย โอ้ย นี่กะหล่ำย่อมๆ ของยาย เดี๋ยวเบิ่งสวนครัวคุณยายหน่อยพี่น้องเอ้ย กำลังหดน้ำ งามแล้วยาย ปลูกจักเดือนแล้วเนี่ย
เดือนครึ่งแล้วเด้
เดือนครึ่ง ข้ามาเล่นนำคุณยาย พ้อยายหดผักพอดี นี่ ซุมผักก็เริ่มบงกะมี เริ่มบงใส่แกบไปแล้วนี่ ซุมผักก็บงใหม่กะมี อันนี้ก็หว่าน หว่านใหม่กะมี พี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดไว้ สวนครัวมีทุกรุ่น รุ่นเป็นดอกกะมี <laughs> รุ่นเป็นหมากไว้ทำพันธุ์แล้วกะมี รุ่นนี้ก็จะงามอยู่เนี่ย กะหล่ำก็กำลังงาม มาเล่นนำคุณยาย มาเล่นนำยายหน่อย เห็นมันหดผักพอดี
เอาข้าวโพดมาสับ ข้าวโพดยังงาม
งานดีๆ คุณยายยามมื้อแลง ตะเว็นอ่อนๆ มาปลูกอยู่ข้างเฮือนซื่อๆ ได้นี่พี่น้องเนี่ย สวนครัวข้างบ้าน มาเล่นนำยายเห็นแล้วหดผักกะหล่ำ <laughs> ผักสวนครัว ได้เดือนกว่าแล้วติยาย
เออ ได้เดือน แต่ 2 เดือนแล้วล่ะค่ะ
แต่ 2 เดือน ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังบ่นี่คืองามเลย
อันนี้ก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ควาย ปุ๋ยอันนั้น
โอ้ ใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ควาย
ขี้ควาย คันเขามีขี้ไก่แฮ่งดี มันถึงบ่มี
เตี้ย หลายแต่ว่าหางามเนี่ยพี่น้อง เพิ่นปลูก ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วเนาะยาย
บักเขือก็งาม
บักเขือก็เพิ่น
บักหลายต้นก็ได้กินแล้ว
บักเขือ บักถั่ว โอ้ย บ่ได้ซื้อได้ขายดอก ส่ำนี้ก็กินได้ครัวเรือนก็พอแล้วนี่ หอม
อันนั้นหมากผักซึ่งไว้แถวหมากมัน
โอ้ อันนี้ผักอัน โอ้ อันนี้หมากผัก อันนี้ดอกผัก หมากผัก เพิ่นสิไว้ถ้าเอาพันธุ์พี่น้อง เพิ่นบ่เก็บตอนนั้น เพิ่นเลยจ่งเป็นอัน จงเป็นหมาก ผักกะหล่ำ โอ้ ผักกาดหินดิยายเนี่ย อันนี้กำลังเฮ็ดแปลงใหม่กับพี่น้องเลย กำลังเฮ็ด กำลังหว่านใหม่ก็มี มีทุกรุ่น มีทุกรุ่น อันนี้ดอกไม้ข้างสวนครัว อันนี้หอมแบงบ่ยายหน่อย หอมแบง หอมแบง หอมแบงก็งามนะยาย หอมแบงก็ใส่ปุ๋ยอันคอกคือกันเตะ โอ้ เพิ่นใส่แต่ปุ๋ย เออ นี่เพิ่นใส่แต่ปุ๋ยคอกพี่น้องนี่ เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ใส่แต่ปุ๋ยคอกเบิ่งดู กะหล่ำเพิ่นก็งาม ข้าวโพดนี่กำลังงามนะ ข้าวโพดกำลังงาม โอ้ย กะหล่ำมันหยังซื้อมางามแท้เนาะยาย ขนาดใส่ปุ๋ยคอกนะมึงเนี่ย งาม ปลูกอยู่ข้างบ้าน ส่ำนี้ก็ได้กินแล้วพี่น้อง งานอดิเรกผู้เฒ่ายามมื้อแลงหด บักเขือก็งามเลยยาย บักเขือกัน
บักเขือก็งามเลยล่ะ ดอกที่
บักเขือก็งาม ขนาดปลูกอยู่เรือนบ้านซื่อเนาะ
ก็เรียนน้ำกันนี่ล่ะ
บักเขือก็ดูพี่น้อง นะ บักเขืออยู่ข้างต้นป่ากะหล่ำเพิ่นนี่ก็งาม บักเขือก็ใส่ปุ๋ยคอกคือกันติยาย คือดก ดกอยู่เด้อเนาะ
คันเฮาสิลง บัดเฮาสิเอาเบี้ยมันลงนะ เฮาเอาปุ๋ยคอกหมักข้างในมันนะ มันก็ใหญ่ขึ้นมา มันก็เขียวเอาโลด ก็บ่ได้ลำไรอีก
ขนาดบักเขือยาวก็งาม เขือยาวก็งาม นี่ข้างผักกับดอกไม้พุ่นนะพี่น้อง หล่นเต็มดินอยู่ งามงามนะ ดอกปุย ดอกฝ้ายคำเนาะ อีหยังก็ชื่ออีหลี สุพรรณิกาบ่
เออ
ดอกฝ้ายคำบ้านเฮาเอิ้น ชื่อนั้นคือดอกสุพรรณิกาซั่นพี่น้อง งามงามนี่แหม ต้นบักใหญ่หนึ่งอยู่ข้างอันผักสวนครัวยายหน่อยนี่ คุณยาย เมื่อน่ะผู้มาชมสวนดอกไม้ก็มี สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้นะคะ สวัสดีค่ะ